พาทัวร์ตลาดลานเร่จตุจักรสัปดาห์แรกของปี จะมีอะไรมาอัปเดตหรืออะไรที่แปลกหรือแพงที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วคนโคตรเยอะเลยปลาโคตรเยอะ ตอนนี้คือเมาปลาแล้ว
ชีวิตติดสัตว์ตอนแรกก็กะว่าจะเดินทางกันไปตั้งแต่ตอนเช้าครับผมแต่โทษทีฮะตื่นสาย
ตอนนี้มาถึงตลาดเจเจจตุจักรลานเร่วันพุธแล้วนะแต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงจะครึ่งแล้วไม่รู้ตลาดวายหรือยังเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
เดินทางมาถึงก็เอารถขึ้นไปจอดบนตึก JJ ครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงกว่าอย่างที่บอกแล้วฮะไม่รู้ว่าตลาดวายกันไปหรือยังนะผมเดี๋ยวเราต้องเดินไปดูตรงตลาดลานเร่กันก่อนนะก่อนที่จะทะเลถลายไปตรงอื่นบอกเลยนะครับว่าจะกี่โมงคนก็ยังเยอะอยู่ครับผมตลาดจตุจักร
ตอนนี้ถึงโซนของลานเล่แล้วนะฮะ เป็นจะมีทุกๆวันพุธนะครับผม
เวลาเกือบเที่ยงเดินเข้ามายังต้องตะแคงเบียดกันเดินเข้าไปเลยครับหยุดยาวปีใหม่หลายคนคงคิดถึงตลาดลานเร่ครับ
ทางเดินจะน้อยหน่อยคนเยอะมากขนาดมาตอน 11 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ดูดิคนโคตรเยอะเลย
นี่ครับผมเดินเข้ามาร้านแรกก็เจอเจ้าพ่อปลามารูนกวาดรางวัลมาหลายเวทีเลยฮะพี่เก่ง KNT ซันคอนัวครับผมสายนี้บ้านนี้เขาดุดันเรื่องชีต้าปลาบอลลูนครับ
ตาดำตาแดงแหละ ตาแดงแต่เคลือบแมว อันนี้คือซากุระคาราเมลนะฮะตัวโคตรใหญ่เลยครับผมคลอดคาถุงเลยครับ บอกเลยว่าถ้าใครซื้อถุงนี้ไปเนี่ย โคตรจะคุ้มได้ทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกเลยครับ
ฟาร์มนี้จะมาทุกวันพุธนะครับผมปลามารูนเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยฮะทั้งชีต้าปลามารูนซากุระคาราเมลหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีหมดเลยครับกับฟาร์มนี้แต่ปลามารูนเองก็กระแสดีไม่มีแผ่วไม่มีตกเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นปี 2025 ที่ผ่านมากระแสมาแรงมากๆเลยนะฮะแล้วก็ดึงกระแสดราม่าได้ดีสุดๆเลยครับผมราคาของปลามารูนในตลาดลานเร่นะฮะมีหลากหลายราคาและหลากหลายเกรดมากๆเลยครับสำหรับสัปดาห์แรกของปีบอกเลยว่าโคตรเยอะครับอย่างที่หลายคนเข้าใจเลยครับผมตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรเนี่ยเป็นศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงที่เยอะและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับแต่โดยเฉพาะวันพุธนะครับผมจะมีตลาดนัดลานเร่มีพ่อค้าแม่ค้าเอาถุงปลาเอาปลาของตัวเองเนี่ยมาวางขายแบบนี้ในราคาที่ย่อมเยาและจำนวนเนี่ยเยอะมากๆจุใจสุดๆเลยครับอย่างที่ผมถือในมือเนี่ยคือปลาทองเกล็ดแก้วนะครับผมตัวเขาจะอ้วนๆกลมๆและมีเกล็ดนูนออกมาฮะ
ปลาทองเกล็ดแก้ว ตัวกลมปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก อุ้ย กลมบล็อกเลย นี่เป็นสายพันธุ์ของเขานะ เขาไม่ได้เกิดโรคหรือเกิดป่วยอะไรสีน่ารักมากเลยถุงละ10 ตัว แม่ค้าครับอย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
300ค่ะ
300อย่างนี้เขาอายุกี่เดือนครับ
อายุประมาณ2 เดือนค่ะผมก็กลัวคนดูจะฟังไม่ได้ยินครับผมก็เลยพากแทนแม่ค้าไปเลยครับไซส์ปุ๊กปิ๊กโคตรน่ารักเลยครับผมถ้าได้ไปอยู่ในตู้โล่งๆเนี่ยสัก
300 เอง ได้ตั้ง10 ตัว
36-48 นิ้วเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรฟินนั่งอยู่หน้าตู้เป็นชั่วโมงแน่นอนฮะ
ไปเลี้ยงในตู้อ่ะ ปลาทองโคตรเยอะ
เดินผ่านมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านปลาบอลลูนครับผมร้านนี้คนมุงเยอะมากผมเองก็ขอร่วมแจมหน่อยฮะ
โคตรน่ารักอ่ะ อย่างนี้เขาเรียกปิกาจูไม่ก็ tiger pat นะฮะมี2ชื่อที่นิยมเรียกกันนี่ สีเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะมี3สีในตัวสีขาวส้มดำเป็น spot ดำตามตัว นี่โคตรเท่
ถ้าได้เอ่ยปากแบบนี้แล้วสรุปว่า
เรียบร้อย1ถุง ยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลย
พ่อบ้านหลายๆคนก็ดูไว้นะครับผมถ้ามาตลาดสัตว์เลี้ยงอย่าพาแฟนมาด้วยนะฮะยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลย
ไปแล้วบินแรก250
ในโซนตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามาเดินอยู่ 4 ชั่วโมงก็หาดูไม่ทั่วร้านแล้วครับผมเพราะมันเยอะมากๆทั้งปลากัดปลาบอลลูนเนี่ยมันเพียบมากๆเลยนะครับหยิบมาแบบนี้เรียบร้อยเสร็จแน่
โซนตรงนี้นะฮะจะเป็นปลาบอลลูนปลาสอดนะฮะซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีทั้งปลากัดปลาหางนกยูงแล้วก็มีปลาทองด้วยนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่นะตรงข้างหลังเนี่ยจะเป็นปลากัดแล้วก็ปลาบอลลูนครับผมเยอะมากๆวันนี้ไม่รู้ว่าจะหมดไปเท่าไหร่บอกเลยว่าพ่อบ้านใจกล้าห้ามพาแฟนมาด้วยไม่งั้นคุณจะได้กลับปลากลับไปแค่นิดหน่อยแต่ถ้ามาคนเดียว ไม่มีคู่มาบอกเลยว่าถลุงให้ได้เต็มที่เลยครับ นี่ปลาร้านนี้เขามีเกรดนะเนี่ยเขามีให้ดาวด้วย อังคารหน้า
เมื่อกี้นี่คนเยอะมากเดินเข้าไปในหูหายใจแทบไม่ออกนะมันยังคึกคักอยู่ในเวลาตอนเที่ยงนะครับผมต้องออกมาซื้อน้ำก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาปลาแปลกแล้วก็ราคาแพงของวันนี้ในวันพุธตลาดลานเร่สัปดาห์แรกของปี 2026 กันต่อเลยครับขอกินน้ำก่อน
สัปดาห์แรกของปีมันต้องมีของแปลกและแพงแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โคตรเยอะไม่รู้จะเข้าตรงช่องไหนก่อนเลย ไม่รู้ว่าเป็นร้านปลาอะไรน่าจะเป็นร้านปลาช่อนตอนนี้คือกระแสปลาช่อนมาโคตรแรงเลยฮะแซงปลาบอลลูนไปแล้วครับผมตอนนี้ ปลาช่อนเหลืองเซนทารัมตัวละ 6,500 อย่างใหญ่ อย่างนี้อายุกี่เดือนครับพี่
และร้านนี้คือร้านปลาช่อนสวยงามที่คนมุงเยอะที่สุดในตลาดลานเร่ณเวลานั้นแล้วครับซึ่งมีแต่ปลาหายากและสวยมากด้วย
นี่น่าจะเป็นร้านแรกที่ผมเห็นว่าเป็นร้านที่แพ็คปลาโคตรดีเลยฮะแพ็คถุงซีลอย่างนี้เลยครับผมถุงโคตรหนาแพ็คโคตรดี นี่ สุดยอด อย่างกับอุตสาหกรรมแพ็คปลา โอ้โหแต่ว่าราคาไม่แพงด้วยตัวละ80 บาทเองซากุระนี่ พ่อค้าแม่ค้าสายไลฟ์ TikTok เนี่ยมาเอาไปได้เลยนะเนี่ยราคาไม่แพงเลยสวยด้วยแพ็คอย่างดี ค้ามุงเต็มร้าน
เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆคนก็ยังมากันเยอะอยู่เลยครับผมร้านทุกร้านเนี่ยมีลูกค้าดูยืนมุงกันตลอดเลยครับ
ร้านนี้เขามีกิจกรรมด้วยซื้อครบ 400 บาทขึ้นไปจับฉลากฟรี1รางวัลนี่ จับฉลากในนี้ ใช่ไหมฮะ อ๋อรางวัลอันนี้นึกว่าซื้อครบ400จับในนี้นี่คุ้มเลยนะเนี่ย
จะไปตักปลาในโหลนั้นเดี๋ยวก็โดนพ่อค้าเขากดหัวลงตู้เอาหรอกครับ
คุ้มได้ยิ่งกว่าคุ้มอีก จับในเนี้ย
และใครที่อยากหาอาชีพเสริมอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายปลาสวยงามเนี่ยที่นี่ก็มีปลาจำนวนส่งอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างร้านปลากัดสวยงามอันนี้
ปลากัดตัวเมีย ปลากัดจีนพศจีนพี่สาวจีน ตัวละ5 บาทเองปลากัดน่ะดูดิน่ารักน่ารักไซส์อย่างนี้เนี่ยแพ็คโคตรดีเลย สวยมาก
สวยทั้งปลาสวยทั้งแม่ค้าเลยครับเห็นเขาว่ากันว่าตอนเช้าเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยผมมาเดินตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยคนยังแน่นจัดๆเลยครับผมเหนื่อยมากๆไม่ไหวครับผมต้องนั่งพักก่อนครับไม่ไหว
และนี่คือปลาแปลกสำหรับผมในวันนี้นะฮะเก่าใครไม่รู้แต่แปลกใหม่สำหรับผมฮะ ด้วยความที่เลี้ยงแต่ปลาบอลลูนปลาทองปลาหางนกยูงปลาคาร์ฟปลาตัวนี้มัน
ไม่รู้ดิ ดู ว่ายหงายท้องด้วยตัวเนี้ยแปลกไหม ว่ายหงายท้องด้วย
มีใครรู้ไหมครับว่านี่คือปลาอะไรคอมเมนต์ไว้หน่อยนะฮะโซนปลาสวยงามเนี่ยมีเยอะก็จริงครับผมแต่สัตว์เลี้ยง
นี่ไงอย่างแปลก
exotic ก็ไม่น้อยหน้าฮะมีอยู่เช่นกันครับผมไม่ว่าจะเป็นเต่าบกหรือตุ๊กแกทะเลทรายที่นี่ก็มีครับผมในตลาดลานเร่วันพุธจตุจักรนี้ฮะและนี่จะเป็นการจับตุ๊กแกทะเลทรายครั้งแรกของผมเลยครับยืนคุยกันอยู่นานครับผมก็กล้าๆกลัวๆฮะแต่สีตุ๊กแกทะเลทรายตัวนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆจนผมอดใจไม่ไหวขอลองสัมผัสเขาหน่อยครับและเทคนิคการจับการอุ้มเขานะฮะก็คือเอามือสาวไปเรื่อยๆเวลาเขาเดินนะฮะกันเขาตกครับผมสัมผัสแรกตอนเขาลงมือก็ตกใจนิดนึงครับผมเพราะว่าไม่เคยจับนะฮะแต่พอผ่านไปสักแป๊บนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนุ่มๆลื่นๆดีครับไอจังหวะตกใจเนี่ยแหละครับผมพูดติดอ่างเลย
สาวไงแบบอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ทำให้ผมดูหน่อย อ๋อประคองมือต่อเอา นี่หนู อันนี้คือเขา ชื่อสีอะไรฮะ เทมโป
และน้องตุ๊กแกทะเลทรายตัวนี้นะครับผมเป็นสาย
รูปหัวเขาไหม
tempo เป็นสาย albino หรือสัตว์เผือกครับผมน้องจะตาแดงมองไม่ค่อยจะเห็นไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ครับผมราคาเริ่มต้นแค่หลักพันบาทเท่านั้นครับผมพี่เขามาทุกวันพุธเลยนะครับเขามีหน้าร้านด้วยแต่ผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนทุกคนถ้าใครสนใจก็ลองไปคุยไปพูดคุยกับเขาดูนะครับผมพี่เขาน่ารักมากบอกเทคนิคการเลี้ยงแบบหมดเปลือกเลยนี่แค่สัปดาห์แรกของปีสัตว์สวยๆเยอะมากๆเลยครับ
เขางับไหมฮะงับคน นุ่มนิ่มมากเลยแต่ผมขอปล่อยก่อนเถอะ <laughs> ผมเริ่มจั๊กจี้อะ อ๋อพื้นที่แค่นี้ก็ได้ เรียบร้อยกับการเดินจตุจักรลานเร่พุธแรกของปี 2026 นี้ได้กลับมาหลายถุงเลยฮะแต่ว่ามูลค่าในเมืองนี้พูดไม่ได้ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะ เหนื่อยน้ำตาลจะตกยืนเลือกปลานานตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย บ่ายโมง 15เริ่มเดินตอน 11 โมง ไปแล้วครับ
ชีวิตติดสัตว์
ต่อพ่อบ้านถ้าจะมาร้านเล่วันพุธบอกเลยนะครับว่าให้มาคนเดียวอย่าพาเมียมาด้วยเดี๋ยวเจ็บฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ